ชวบหลายๆคนก็ได้ทราบแล้วนะครับผมว่าผมได้ขายรถเจ้า Honda HR-V EHev ไปแล้วนะครับผมนะทีนี้ก็มีหลายคำถามครับทุกคนว่าเฮ้ยทำไมถึงขายทำไมถึงเปลี่ยนล่ะแล้วทำไมถึงเปลี่ยนไปกับเจ้า Camry ตัวนี้ล่ะนะครับผมวันนี้เราจะมาหาคำตอบและก็ โดยส่วนตัวของผมก็จะมาตอบนะครับผมว่าเฮ้ยทำไมถึงเปลี่ยนนะครับโอเคทุกคนนะครับผมเอารถหลบแดดมาสักนิดนึงนะครับผมดูแดดร้อนจ้าเลยครับทุกคนคืองี้ มันก็ มีคำถามสำหรับ FC ของผมนะในช่องผมนะหลายๆคนนะครับผมว่าเฮ้ยทำไมถึงเปลี่ยนล่ะใช้ SUV Honda HR-V ไม่ดีเหรอแล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยนมาเจ้า Camry ตัวนี้นะครับผมนะหลักๆเหตุผล3ประการเลยนะครับผมที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบนะครับผมนะจำได้ไหมว่าคลิปที่ผมชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรเจ้า Honda HR-V EHev ตัว ที่ผมขายไปนะครับผมนะซึ่ง แน่นอนว่าก็ใช้มา1ปี1ปีถ้วนๆ1ปีเต็มๆเลยก็ตกผลึกได้ว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วแหละก็คือเราอยากที่จะใช้ชีวิตใช้รถในแบบไลฟ์สไตล์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันดับแรกเลยที่ผมไม่ชอบนะ สำหรับเจ้า Honda HR-V คันนี้ซึ่งขายไปแล้วนะ มันก็ไปหาวิดีโอเก่าๆได้นะครับผมซึ่งมันก็เปรียบเทียบกันได้อยู่แล้วคือต้องบอกว่าก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าคือแค่อยากจะลองขับรถ SUV ดูว่ามัน feeling เป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไงคือปกติผมขับรถเก๋งอยู่แล้ว Honda City เนาะแล้วก็เปลี่ยนมา Honda HR-V แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Toyota Camry นะครับผมทุกคนก็feeling ที่ได้กับรถ SUV คือมันแตกต่างกับรถเก๋งโดยชัดเจนซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันก็เริ่มจะชินแล้วแหละแต่ก็มีความรู้สึกว่าอีกหลายๆส่วนอีกหลายๆอย่างมันยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่อันดับแรกเลยครับผมนะผมไม่ชอบไอ้เจ้าปูดปูด ตรง Honda HR-V ตรงนี้ครับผมนะเนี่ยคือตรงเนี้ยมันไม่สามารถนั่ง3คนได้ทุกคนหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยนั่ง3ได้ใช่ไหมแต่ Honda HR-V นั่งไม่ได้ทุกคนยังไงรอยังไงก็นั่งไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันนั่งแล้วมันจะสบายอย่างไรครับทุกคนนะครับแต่โดย พื้นฐานของเจ้า Toyota Camry แล้วคือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าทำไมไอ้เจ้า Honda HR-V ตัวเนี้ยมันนั่งปูดแล้วมันแคบด้วยทุกคน เด็กตัวเล็กๆเท่านั้นแหละถึงนั่งได้นะครับผมผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็กโตหรือว่าเด็กสักแบบ สัก10ขวบขึ้นไปเนี่ยผมว่า HRV นั่งลำบากเลยทุกคนนะครับก็ต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนมันคือพื้นฐานของแบตเตอรี่ไฮบริดที่สูงขึ้นมาคือจะปาดเบาะให้เรียบกันทุกที่นั่งหรือว่าจะเพิ่มเบาะตรงที่นั่งทั้งสองข้างสูงขึ้นมาคือให้มันเท่ากันน่ะให้มันเท่ากันน่ะมันก็ทำได้ทั้งหมดแหละนะครับผมนะแต่ งงตรงที่ว่าอ้าว ข้างสองข้างเนี่ย มันนั่งบุ๋มลงไปแต่ว่าตรงเนี้ย นูนขึ้นมามันก็จะทำให้มันนั่งไม่สบายทุกคนตรงเนี้ยผมก็เลยอ่ะ รถยนต์นั่งส่วนใหญ่นะที่เป็น Civic Camry อะไรอย่างเงี้ย Civic Camry Accord อย่างเงี้ยเขาไม่มีแบตเตอรี่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถึงมีรุ่นที่เป็นแบตเตอรี่ก็ตามที่เป็นไฮบริดอ่ะมันก็ นูนเท่าเดิมก็แปลกเหมือนกันนะว่าทำไม HRV คิดอย่างไรอะไรยังไงผมไม่เข้าใจเหมือนกันก็เลยเปลี่ยนเลยเนี่ยอย่างที่นั่งเนี้ยที่นั่ง Camry ตรงเนี้ยที่นั่งตรงกลางเงี้ย มันก็สามารถนั่งได้สบายทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันก็นั่งได้ถึง feeling มันจะแบบว่าแตกต่างกันเยอะไหมเหรอ แตกต่างกันเยอะแต่ feeling ในการนั่งตรงกลางอ่ะโอเคมันก็แบบว่าอาจจะแบบแข็งๆนิดๆเพราะว่าตรงนี้มันเป็น เบาะที่แบบเป็นหลังเต่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะก็ประมาณนั้นไอ้นี้เรื่องรีวิวเดี๋ยวค่อยไปแตะคลิปอีกทีนึงอันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบใน HRV อันแรกนะครับผมนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเลยทุกคนส่วนที่2ครับทุกคน สัมภาระหลังครับผมนะคืองงไหมว่าทั้งที่ Honda HR-V เป็นรถ SUV ซึ่งควรจะใส่ของได้เยอะแต่ในชีวิตประจำวันในไลฟ์สไตล์ของผมเองอ่ะคือต้องบอกว่าผมเคยบอกไปแล้วนะว่า รถ SUV Toyota Fortuner หรือว่าเป็น Honda HR-V เนี่ยมันปาด เขาเรียกอะไรปาดหลังคาข้างหลังอ่ะมันต่างกันนะครับผมนะ HRV อ่ะมันจะปาดไปในแนวแบบสปอร์ตนะครับทุกคนแต่ว่า เจ้า Toyota Fortuner เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นรูปตัว L เป็นมุมฉากทำให้มันใส่ของได้เยอะกว่า Honda HR-V ครับทุกคน ผมก็เลยอ่ะด้วยความที่ว่าเรื่อง feeling เรื่องอะไรด้วยแหละก็เลยเลือก Toyota Camry มาเลยดูภายใน ที่ใส่ของ Toyota Camry นะครับผมนะกว้างมากแล้วก็กว้างโหกว้างเลยแหละแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้เยอะเยอะเลยแหละทุกคนในขณะที่ Honda HR-V EHev ที่ผมขายไปนี่คือแบบว่าใส่แค่กระเป๋าเดินทาง30นิ้วแล้วก็เป้แบ็คแพ็คใหญ่ๆของผมได้ใบหนึ่งก็ เต็มแล้วทุกคนอันนี้คือเหตุผลอย่างที่2ที่ผมตัดสินใจเลือก Toyota Camry แล้วก็ทิ้ง Honda HR-V EHev ไปนะครับผมทุกคนครับผมอันดับที่3คงต้องคุยกันเรื่อง feeling ในการขับขี่นะครับผมนะเพราะว่า แน่นอน feeling มันต่างกันอยู่แล้วรถ SUV กับ รถเก๋งปกติทั่วไปนะครับผมนะ คือ HRV อ่ะ เป็นรถ SUV ซึ่งมันสูงนะครับทุกคนมันสูงซึ่งก็ มันทำให้ขับแล้วมัน เมารถ ขับแล้วมันเมารถ <laughs> นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนช่วงล่างอะไรก็ได้แต่ว่า ก็ กลับมาในสิ่งที่เราถนัดดีกว่า กลับมาในสิ่งที่เราเคยชินดีกว่าครับทุกคนนะครับว่า ก็เลยเลือก Toyota Camry นั่นเองครับทุกคนครับผมอ่ะประมาณนี้สิ่งที่ชอบและไม่ชอบมันก็มีต่างกันไปนะทุกคนนะครับผมแล้วแต่คนจะเลือกแหละว่า จะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมส่วนตัวเราก็ชอบในส่วนตรงนี้แหละนะครับผมกับเจ้า Toyota Camry 2.5 Premium นะครับผมนะซึ่ง ลองขับดูแล้ว3 วัน 3 วันก็โอเค ตอบโจทย์แล้วแหละผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับผมทุกคนนะครับก็ประมาณนี้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนเอาตรงมีแค่3อย่างส่วน Honda HR-V EHev พอตัด3อย่างนี้ทิ้งไปอ่ะถ้าทุกคนรับได้นะ Honda HR-V EHev เป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยทุกคนนะครับผมนะเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับ แต่ละคนในการใช้งาน ในแต่ละสไตล์ของคนแล้วกันนะครับทุกคนครับโอเคประมาณนี้ครับ